กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้กะมาพบกับ peng คือเก่าอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง หลังจาก peng เลิกงานมาเนาะ มื้อนี้กะมีเวลาจัก 4-5 นาทีก่อนสิไปฮับลูกเข้าโรงเรียนเนาะ ไปฮับลูกที่โรงเรียนเนาะ peng กะสิมาเว้าว่า สองแม่ลูกเกือบได้กับประเทศลาวพี่น้อง เป็นหยังแม่นบ่ เพราะว่าในปีนี้แหละ เริ่มสิปีใหม่เข้ามานี่นะ มีการทะเลาะกันกับผัวเกิดขึ้นเนาะ แล้ว peng กะทะเลาะกันเรื่องบ่เป็นเรื่องนี่ล่ะพี่น้อง แบบเว้ากันบ่เข้าใจ อันผัวว่า บ่อยากเว้านำดอก เว้านำแล้วบ่เข้าใจกันจั่งซี้นะ แล้ว peng อะก็มาคิดว่า เป็นหยังเคยเว้าแต่ก่อนก็ยังเข้าใจ peng จั่งซี้นะ peng ก็เคยเว้าแบบนี้มาโดยตลอด ก็ยังแปลความหมายนั้นได้จั่งซี้นะ แต่มาบัดนี้เป็นหยังบ่เข้าใจความหมายนั้น แล้วหลังจากเลิกงานมาแล้วก็บ่อยากเว้ากับลูกกับเมียจั่งซี้นะ แบบเว้าแล้วแล้วก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น แล้วก็ฟังเฮาเว้าแล้วบ่เข้าใจ แล้วก็บ่อยากเว้านำเฮา แล้ว peng ก็มาคิดว่า เอ้า ภาษาญี่ปุ่นเนาะ มันยากขนาดใด แต่ว่า peng ก็เข้าใจความรู้สึกเนาะว่า ความเว้าแบบนี้มันแปลออกมาแบบใด จั่งใดจั่งซี้นะ แล้วเฮาเว้ากันกับผัวไปแล้ว แล้วผัวบ่เข้าใจแล้ว ถ้าเฮาไปเว้ากับคนอื่น เขาสิเข้าใจเฮาบ่จั่งซี้นะ peng ก็จนแบบผัวก็ว่า ภาษาญี่ปุ่นเจ้านี่บ่ได้เด้อ บ่อยากเว้านำแล้ว เว้าไปฟังไปก็บ่เข้าใจ เสียเวลาเปล่าจั่งซี้นะ แล้ว peng ก็เลยว่า ถ้าเว้ากันบ่เข้าใจ เฮาก็บ่ต้องมาอยู่นำกันแล้วจั่งซี้นะ เฮามาเลิกกัน ผัวก็เลยว่า เลิกก็เลิก หย่าก็หย่า แล้วก็บ่เว้ากันเลย แล้ว peng ก็พาลูกไปเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ อันนี้ก็คือพาสปอร์ตของ peng สองแม่ลูกสิพากันกลับประเทศลาว แล้วก็มาเว้ากับแม่ย่า แม่ย่าก็อิหยัง ว่าสิทะเลาะกันเรื่องแบบนี้ แล้วซุมเจ้าสิอยู่กันได้จั่งใด ลูกเด้ จั่งซี้นะ เป่งก็ไปเฮ็ดพาสปอร์ตอิหยังเรียบร้อย ผัวก็ว่า อยากเมือก็เมือ เดี๋ยวสิจ่ายค่าปี้ยนต์ให้ดอก จั่งซี้นะ แล้วพอบัดนี้เป่งก็ไปพาลูกไปเฮ็ดพาสปอร์ตอิหยังเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผัวก็เลยว่า เงินเดือนโบนัสผัวออก ผัวสิซื้ออันปี้ยนต์ให้กลับประเทศลาวเลยว่าซั่นนะ แล้วพอมาเบิ่งปี้ยนต์พี่น้อง มันแพง และหลังจากนั้นล่ะ หัวใจของเฮาก็เริ่มเย็นลง เริ่มเย็นลงเนาะ ว่าเฮาสิมาตัดสินอิหยัง ด้วยเหตุผลว่าเฮาเว้ากันบ่เข้าใจกัน มันหลายครั้งหั้นนะ เวลาเฮาเว้ากันภาษาญี่ปุ่นนั่นนะ มันบ่เข้าใจกันจั่งซี้นะ พอเวลาเว้ากันเรื่องนู่นเรื่องนี้ แล้วมันก็เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น แล้วจนเป่งก็เลยแบบว่า สิเอาจั่งใดน้อกับชีวิตนี่ ถึงอยู่ไปก็เว้ากันบ่เข้าใจ แล้วเฮาสิอยู่นำกันได้จั่งใด จั่งซี้นะ แล้วจนแบบว่าอิหยัง ตัดสินใจแล้วล่ะว่า พาลูกกลับไปบ้านเฮาอย่างเดียว อย่างน้อยก็ยังมีพ่อมีแม่เฮาเว้ากันเข้าใจจั่งซี้นะ แล้วก็มาคิดทบทวนเบิ่งอีกว่า ถ้าเฮากลับบ้านเฮา กลับประเทศเฮา แล้วอิหยัง ลูกเฮาเด้บัดนี้ เพราะว่าลูกก็ยังเป็นสัญชาติญี่ปุ่นเนาะ พ่อเขาก็เป็นคนญี่ปุ่นจั่งซี้นะ แล้วถ้ากลับเมือบ้านเฮา เฮาต้องไปเฮ็ดอิหยังให้ลูกบ่ หรือว่าแนวใด อันนี้เป่งก็ยังบ่ทันได้ฮู้ ยังบ่ทันได้อิหยังเกาะ เรียนรู้ว่า ถ้าเป็นลูกเฮาเนาะ กลับเมือบ้านเฮา แต่ว่าเขาถือพาสปอร์ตญี่ปุ่น ต้องเป็นคนญี่ปุ่นแม่นบ่ อันนี้เป่งก็ยังบ่ทันฮู้เลยในตอนนั้นนะ มันต้องได้ติดต่อกันเฮ็ดอิหยัง แล้วก็เลยโทรไปถามหมู่ หมู่ก็ว่า ต้องได้เฮ็ดวีซ่าให้ลูกเด้ ถ้าเมือเกิน 3 เดือนขึ้นเมือจั่งซี้นะ หรือว่าเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งขึ้นเมือนี่ก็ เพราะว่าคนบ้านเฮาท่องเที่ยวได้แค่ 2 อาทิตย์เนาะ ถ้าสิเฮ็ดว่า 1 เดือน 1 เดือนขึ้นเมือ เฮาต้องเฮ็ดวีซ่าให้ลูกเฮาอยู่สถานทูตจั่งซี้นะ แล้ว peng ก็เลย การเฮ็ดเอกสงเอกสารอิหยังมันก็ต้องใช้เงิน ต้องได้ใช้เวลา ในตอนนี้ peng ก็บ่มีเงินเนาะ บ่มีเงินที่จะแล่นอิหยังหั้นนะ เงิน แล้วก็ผัวว่าสิซื้ออันปี้ยนต์ให้ แต่ผัวก็มาเบิ่งอันปี้ยนต์มันแพง เพราะว่ามันบอกว่ามันจ่ายให้ได้แค่ 30,000 เหลือจาก 30,000 น่ะคือเจ้าจ่ายเอง เฮ็ดเอง อิหยังเองเบิด เพราะว่าข้อยมีความสามารถจ่ายให้เจ้าส่ำนี้ เพราะว่าเจ้าสิตัดสินใจเมืออยู่บ้านของเจ้าจั่งซี้นะ จั่งซี้นะ ในตอนนั้นเนาะ แล้วแม่ย่าก็เลยบอกว่า เมือหั้นเมือได้ แต่ว่าห้ามเมือเลย ต้องพาลูกกลับมา ในจิตใจ peng หั้นต้องได้พาลูกเมืออยู่ลาว อย่างน้อยก็ให้แม่เบิ่ง แล้วก็ peng ก็สิไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยจั่งซี้นะ ก็คิดจั่งซั้นล่ะ แล้วพอถามหมู่ถามหยัง หมู่ก็บอกว่า โอ้ย อย่าสิไปอันอิหยังหลายเถาะ ว่าซี้นะ เพราะว่าอิหยัง อยู่ตรงนี้ลูกเฮายังมีอนาคต เฮาสิไปตัดสินใจเรื่องที่เว้าบ่เข้าใจกัน ถ้าเฮาเว้ากันบ่เข้าใจกัน ละเฮาก็บ่ต้องไปเว้ากับเขา เฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาไปจั่งซี้นะ peng ก็มาคิด คิดได้ว่า ในเมื่อเฮาบ่เก่งภาษาปานใด ถึงจะมาอยู่ได้ประมาณ 7-8 ปีก็ตาม แต่ว่าด้วยเรื่องภาษาเนาะ อันนั้นเฮาแก่ขึ้นหรือว่าแก่ลง มันก็ต้องความจำมันก็ต้องแบบลดน้อยถอยลง เป็นคนที่แบบว่าบ่ได้ใส่ใจความเรียน บ่มักการเรียน แต่มักงาน peng ก็เฮ็ดปกติ แต่ว่าก็เนาะ สิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง มันก็เฮ็ดในชีวิตประจำวันของเฮาให้ดีที่สุดก็พอแล้วจั่งซี้นะ ถึงแม้นว่า peng บ่เก่งภาษาญี่ปุ่น เว้ากันกับครอบกับครัวบ่เข้าใจ peng ก็แบบบ่ค่อยเว้าเนาะ ถ้าเว้ากันแล้วมันคือแบบทะเลาะกัน มันคือผิดกัน ก็เลยแบบตัดปัญหา หมู่ก็บอกว่า ตัดปัญหาตรงนี้ ถ้าเว้ากันบ่เข้าใจก็บ่ต้องเว้า ถ้าอยากเว้าก็เว้าให้น้อยลง peng ก็บ่ค่อยได้เว้ากับผัวเนาะ เพราะว่าถ้าเว้าไปแล้วเฮาบ่เข้าใจกัน เฮาก็บ่ต้องมาเว้ากันจั่งซี้นะ ก็เลยแบบตัดปัญหา บ่อยากให้มันมีปัญหาเรื่องในการเว้าว่าเว้ากันบ่เข้าใจ แล้วก็บ่อยากเว้านำ แล้วก็ให้เขามาเว้าให้เฮาว่า มาเว้ากับเฮานี่ เว้าบ่เข้าใจ แล้วก็เสียเวล่มเสียเวลาจั่งซี้นะ บ่ต้อง แล้วก็มาใส่อารมณ์อิหยังใส่กันจั่งซี้ล่ะ ก็เลยแบบ เออ ตัดปัญหาจั่งซี้ล่ะ <laughs> เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ใกล้ชั่วโมงที่ไปฮับลูกแล้ว ก็ขอขอบใจทุกๆคนที่เข้ามารับชมและติดตามเด้อพี่น้อง ขอบใจหลายๆ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย